สวัสดีปีใหม่ครับทุกๆคน ปีใหม่ปี 2558 นี้ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุข มากๆนะครับ ในปี 2558 แล้วก็ คนไหนที่กำลังจะสอบก็ขอให้สอบติด หรือว่าคนไหนที่ผิดหวังในเรื่องของความรักก็ อยากให้เข้าใจกันเร็วๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ขอให้ ชาวไทยแล้วก็ ชาวต่างชาติหรือว่าทุกๆคนบนโลกใบนี้ มีความสุขใน ปีหน้าปี 2558 นี้นะครับ แล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่อยากเห็น ข่าวอะไรที่มันไม่ดีนะครับ ก็ อยากให้รักๆกันไว้นะครับ รักกันไว้ดีที่สุดนะครับ ก็ผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่งครับที่ มีความรู้สึกว่าเราควรที่จะรักกัน แล้วก็ควรที่จะมอบสิ่งดีๆให้แก่กัน ไม่ควรที่จะมาแก่งแย่ง อำนาจชิงดี หรือว่าแก่งแย่งความรักหรือว่าอะไรก็ช่างอะครับ คือผมว่ามันน่าจะเป็นไปตามกรรมมากกว่า แล้วแต่เรา คือเราน่าจะมี <tsk> ยังไงอะ เหมือนกับมีสิทธิ มี สิทธิเสรีภาพที่เท่าเทียมกัน ไม่ควรที่จะไปว่าคนอื่นนะครับ ว่าคนอื่นไม่ดี หรือว่า ว่าคนอื่นดีอย่างงู้นดีอย่างงี้ หรือว่าไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างงี้ คือเราควรที่จะเคารพซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมเจอกับตัวเนี่ย ผมรู้สึกเลย รู้สึกมากๆ ก็ เอาว่าไม่พูดดีกว่าในคลิปนี้ ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะ แล้วก็เพิ่งเข้าสู่ปีใหม่ด้วย ก็เอาเป็นว่าขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ ขอบคุณมากครับ แค่นี้ครับ